สวัสดีค่ะ หมอวีนะคะ วันนี้พบกับคลิป random ในหัวข้อคุณกำลังจะพบโชคลาภนะคะ ในเรื่องอะไร เออคุณกำลังจะพบความโชคดีกำลังจะพบ เออสิ่งดีๆอะไรเข้ามาในชีวิตนะคะ หรือว่าเรียกกันว่าโชคลาภนั่นเองนะคะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปฟังคำทำนายนะคะ เรามาเช็คพลังงานของคุณกันก่อน ถ้าพลังงานของคุณตรงนะคะ ไปฟังกันต่อ แต่ถ้าไม่ตรงนะสามารถเลื่อนผ่านได้ หรือคุณจะอยู่ฟังเป็น guideline ก็ได้นะคะเดี๋ยววีขอเช็คพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิป random ในวันนี้ พลังงานแรกนะคะ คุณเป็นคนที่มีความเชื่อมั่น อืมดูสิ เป็นคนที่มีความเชื่อมั่น เป็นคนที่มีความทะเยอทะยาน แต่เป็นความทะเยอทะยานที่ไม่กดคน แล้วก็ไม่แซงใครนะคะ คุณชีวิตของคุณต้องดีขึ้นเรื่อยๆ ประมาณนั้น คุณเป็นคนที่ เอ่อ ไม่ยอมให้ชีวิตนั้นตกต่ำลง ไม่ได้หมายถึงแค่เรื่องเออเรื่องกายภาพนะ หมายเรื่องถึงจิตใจหรือว่าเรื่องของการกินการอยู่อะไรแบบนี้ค่ะ คุณจะใช้สิ่งที่ดีที่สุดเท่าที่คุณจะหาได้ทำได้ในณเวลานั้นๆนะคะ แล้วก็คุณเป็นคนที่มีความปรารถนาหลายอย่างมากๆหลายสิ่ง อาจจะทำให้คุณนะคะ รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เอ่ออยากสร้างสรรค์หรือว่าอยากทำให้ครอบครัวดีขึ้น หรือว่าเป็นคนที่มีพื้นที่สังคมที่ มันดูหดหู่แล้วก็ดูเศร้าใจอะไรประมาณนี้นะคะ มันจึงทำให้คุณเป็นคนที่อยากจะพัฒนาตนพัฒนาทุกคนนะคะ ให้มีสังคมมีศักยภาพมีชีวิตที่ดีขึ้น หรือว่ามีการใช้ชีวิตที่มีคุณภาพมากขึ้นนะคะ แล้วก็ใบที่สามนะคะ คุณเป็นคนที่เชื่อมั่นในความดีของผู้คน คุณเป็นคนที่มีความอดทนเก่ง รอคอยได้แล้วก็ตั้งใจอย่างแน่วแน่ คุณเหมือนสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเอ่อ higher self หรือจักรวาลได้ คุณรู้สึกว่าทุกคนนะคะมีสิ่งที่ดีอยู่ในตัวเอง ทุกคนมีแสงเล็กๆอยู่ในตัวเองนะคะ เป็นคนที่ เอ่อเชื่อมั่นแล้วก็มีความหวังใจในผู้อื่นเสมอ แล้วก็นะคะอีก energy หนึ่ง คุณเป็นคนที่มีเสรีภาพแล้วก็ไม่มีข้อจำกัด คุณไม่เลือกคบ คุณไม่ตัดสินผู้คนจากเอ่อการใช้ชีวิตนะคะ คุณเป็นคนที่มี เอ่อ มี เสรีภาพให้ผู้คน เพราะคุณคุณก็อยากจะทำอะไรคุณก็ทำเหมือนกัน คุณก็เลยไม่ชอบให้ใครนะคะ มาตัดนะคะ คุณไม่ชอบให้ใครมาตัดสินคุณ เช่นเดียวกัน คุณก็เลยไม่ตัดสินผู้อื่น แล้วก็เอ่อให้พื้นที่ส่วนตัวกับผู้คนนะคะ อย่างอย่างแบบเท่าเทียมด้วยนะคะ แล้วมาดูไพ่ยิปซีกันนะคะว่า เอ่อคุณนะคะกำลังจะเจอโชคลาภอะไรนะคะ คุณกำลังจะได้รับความโชคดีอะไร ความมั่งคั่งอะไรนะคะกำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ในเร็วๆนี้นะอ่ะขอดูนะคะ ใบแรก โหห้าไม้เท้านะคะ ห้าไม้เท้าแต่เป็นห้าไม้เท้าที่แบบเป็นดาวอะ่ะเออเจ็ดถ้วยนะคะ สองดาบ อ๋อเป็นไพ่พิเศษนะคะ เป็นไพ่ของชาวแสง หกเหรียญนะคะ แล้วก็ Ace of Swords ต้องบอกแบบนี้ว่าสำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิป random ในวันนี้นะคะ คุณกำลังจะได้ ได้รับผล ผล ตอบแทนนะคะ ที่คุณได้ไปดูแลผู้คนที่คุณได้ไปให้องค์ความรู้ หรือคุณได้ไปเออช่วยทำให้ทุกอย่างมันมัน มันราบรื่นขึ้นนะคะ คุณเป็นคนที่เป็นคนที่มีแสงแล้วก็เป็นคนที่มีองค์ความรู้ภายในเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นคุณกำลังจะได้รับนะคะ อย่างแรกเลย คุณจะได้รับแบบทุกทิศทางเลยนะเจ็ดถ้วยอ่ะคุณจะได้รับทุกอย่างเลย ตั้งแต่เออจากเพื่อนจากสังคมนะคะ จาก เอ่อการเสี่ยงดวง คือคุณจะได้จากทุกทิศทางเลย วีบอกได้เลยว่าหลังจากนี้ชีวิตของคุณกำลังจะดีขึ้น แล้วก็กำลังจะได้รับการตอบแทน แล้วก็ คุณถูกคุณก็ไปถูกปรับในเรื่องของการให้และรับมาด้วยนะคะ คุณก็ถูกแบบ เทรนให้แบบถ้าคุณได้มีอีกครั้งหนึ่งคุณจะต้องเก็บนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะคุณเป็นแบบคนที่เออเชื่อมั่นในเรื่องของโชคชะตาว่าแบบเชื่อมั่นในตัวเองว่าถ้าคุณหาอะไรเงี้ยมันก็ไม่มีวันอดหรอกอะไรเงี้ยจนวันหนึ่งที่คุณได้ถูกนะคะเออเทรนในในด้านของเรื่องของทำภารกิจหรือชาวชาวทำภารกิจภารกิจแสงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออคุณก็เลยได้ปรับนะคะมุมมองได้ปรับชีวิตนะคะจนคุณ ได้เข้าใจตอนนี้คุณเป็นแบบเป็น life worker ได้เลยได้เลยอ่ะเออบอกได้เลยนะคะแล้วคุณก็กำลังจะได้รับของบรรณาการต่างๆรวมไปถึงคุณอาจจะได้รับนะคะโชคในด้านในด้านการเสี่ยงดวงด้วยคุณอาจจะลองเออจิ้มบ้านเลขที่หรือมีใครมาบอกคุณเพราะคุณเป็นคนที่ช่วยเหลือผู้อื่นแล้วผู้อื่นเขาจะอวยพรคุณอะอะไรอย่างเงี้ยคุณรับไว้ได้เลยนะช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณจะได้รับผลการตอบแทนนะคะจากการที่คุณ เสียสละมาทั้งชีวิตนะคะวีก็ยินดีกับคนที่ผ่านมาเจอคลิป random ในวันนี้ด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณ energy ของคุณมากๆคุณเสียสละมากๆจริงๆค่ะแล้วก็สิ่งที่คุณทำทั้งหมดนะคะไม่สูญหายแน่นอนนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นับทุกหยดน้ำตานับทุกหยาดเหงื่อแรงกายของคุณแน่นอนคุณจะได้รับนะคะทุกสิ่งที่คู่ควรกับคุณนะคะแล้วก็สอดคล้องในความเป็นคุณแน่นอนนะคะวันนี้ก็วีไปแล้วนะคะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วก็วีรับนะคะดูทำนายดวงนะคะหรือว่าให้คำปรึกษานะคะด้านฝ่ายจิตวิญญาณนะคะ ราคานะคะถ้าสิบห้านาทีสองร้อยยี่สิบห้าบาทนะคะสามสิบนาทีห้าร้อยห้าสิบห้าบาทแล้วก็หนึ่งชั่วโมงราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทนะคะเดี๋ยววีจะแปะให้นะคะเอ่อโปรโมชั่นนะคะที่อัปเดตล่าสุดแล้วก็วีมีเอ่อรับทำคลิป random ส่วนตัวนะคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังคุยอยากบอกอะไรกับคุณในตอนนี้นะคะคลิปละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทสามารถไปให้วีทำนะคะส่งถึงคุณโดยตรงนะคะเป็นคลิปที่ เอ่อทำจากวันเดือนปีเกิดของคุณแล้วก็ชื่อของคุณนะคะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นคลิป random แบบพิเศษนะคะที่ส่งเพื่อคุณก็นะคะฝากทุกคนนะคะติดตามแล้วก็ support ด้วยนะคะวีกำลังเอ่อ สร้างทุกสิ่งทุกอย่างนะคะใหม่ด้วย ด้วยตัวเองนะคะผู้ด้วยด้วยตัวเองเลยผู้เดียวนะคะณตอนนี้ก็ลุยเดี่ยวนะคะก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจด้วยนะคะวีก็เป็นกำลังใจทุกคนด้วยเช่นกันวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ